ชีวิตในต่างแดนจ้ะพี่น้องจ้าปลูกผักกินเองนะคะ เราก็เริ่มเพาะแล้วนะคะ อันนี้เป็นเม็ดมะเขือยาวนะคะ ก็บวบนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกขี้หนูนะคะพี่น้องจ้า อันนี้ก็จะเป็นกระเพรากำลังออกนะคะ แล้วก็มะเขือเปราะยังไม่ออกนะคะพี่น้องจ้า <coughs> เราจะเริ่มเพาะสิ่งที่มันได้ผลผลิตช้าก่อนนะคะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายค่ะพี่น้อง ก็พาพี่น้องมารับชมชีวิตในต่างแดน ปลูกผักในต่างแดนค่ะ เพาะผัก <coughs> เพาะผักไว้ปลูกหน้าร้อนจ้าพี่น้องจ้า นี่ล่ะค่ะชีวิตในต่างแดน มีหยังเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป อันใดเราปลูกได้ก็ปลูกไปนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกนะคะพี่น้องจ้า กินทุกอย่างที่เราปลูก ปลูกทุกอย่างที่เรากินค่ะ แล้วก็มารอลุ้นหน้าร้อนว่าเราปลูกอะไรกันมั่งนะคะ พี่น้องจ้า รอลุ้นกันค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตพอเพียง ชีวิตง่ายๆในต่างแดนของสาวสกลจ้า <coughs> บ่มีหยังมากมาย บ่ได้เข้าไปท่องไปเที่ยวนำเขาดอกพี่น้อง บ่มักเที่ยว อยู่แต่แบบ อยู่แต่เฮือนแบบอยู่แต่บ้าน แล้วก็ไปเดินป่า อยู่กับธรรมชาติไปนะคะพี่น้องจ้า ขอโทษขออภัยหลายๆจ้า นี่ก็บ่มีหยังหลายจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อจ้าเด้อ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปค่ะพี่น้องจ้า โอเคนะจ๊ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ ทุกคนนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณทั้ง FC เก่า FC ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจเลยนะคะ บ๊ายบายจ้า